ขั้นตอนนี้เป็นวิธีการจัดกะทำงานแบบรายเดือน ที่จัดพนักงานเข้ากะแบบรายกลุ่ม เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ เช่น โรงงาน อุตสาหกรรม โรงแรม และโรงพยาบาลค่ะ ให้คลิกที่เมนู Shift แล้วเลือก Shift Board จากนั้นกด New Shift เพื่อกำหนดชื่อ โดยสามารถเลือกช่วงวันที่ได้ เช่น บางบริษัทมีการจัดกะตามรอบ 20 ถึง 21 หรือหากมีการจัดกะตามเดือนปกติ คือวันที่ 1 ถึง 30 ให้เลือกเป็น Whole Month ได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการสร้างประเภทกะทำงาน ให้คลิกที่ Shift Profile กด New Shift Profile กำหนดชื่อกะทำงาน ประเภท ช่วงเวลาเข้าออกงาน เงื่อนไขการสาย เบรก และขาดงานได้เลยค่ะ โดยสามารถกำหนดตัวอักษรได้เลยนะคะ หลังจากที่สร้างประเภทกะทำงานเรียบร้อยแล้ว จะเป็นการเพิ่มรายชื่อพนักงาน ให้คลิกที่ Member แล้วค้นหาชื่อได้เลยค่ะ ต่อมาคลิกที่ Shift Board แล้วเลือก Add New Group กำหนดชื่อกลุ่ม แล้วเลือกรายชื่อพนักงาน ซึ่งสามารถกำหนดกะทำงานแบบเฉพาะกลุ่ม หรือแยกตามแผนกฝ่ายได้เลยค่ะ ต่อมาให้คลิกที่วันที่ที่ต้องการหย่อนกะ เลือกประเภทแล้วช่วงเวลาที่ต้องการกำหนดได้เลยค่ะ หลังจากที่หย่อนกะทำงานให้พนักงานเรียบร้อย ให้กดที่ Publish เพื่อเป็นการประกาศกะทำงาน โดยสามารถเลือกได้ว่าจะส่งการแจ้งเตือนให้พนักงานทราบหรือไม่ จากนั้นกด Publish ได้เลยค่ะ ระบบ OneDee สามารถแก้ไขย้อนหลัง หรือจัดกะทำงานล่วงหน้าได้แบบไม่จำกัด ปรับแก้ง่าย ใช้ได้กับ HR และธุรกิจขนาดใหญ่ ช่วยลดการทำงานซ้ำๆ จัดการเวลาได้แม่นยำ เท่านี้การจัดกะทำงานก็เป็นเรื่องง่ายๆแล้วค่ะ